สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Bank สาย Chill อีกครั้งนึงด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมก็มาอยู่กันในจุดลงทะเบียนนะครับ ที่หน้างาน Luck Lock Love นะครับรักล้นสะพานนะฮะที่จัดอยู่ที่นะ สะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9นะครับ ซึ่งจัดโดย การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ โดยตอนนี้นะที่ผมอยู่นี่ก็จะเป็นในจุดของ หน้าจุดลงทะเบียนนะครับ ก็แล้วก็งานนี้นะครับมีตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 18 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็มีอีกทีนะครับวันที่ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ นะครับผม ส่วนงานนี้ก็จัดตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกานะครับ ถึง 22 นาฬิกาครับหรือว่า4 ทุ่มนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมไปทำการ ลงทะเบียนเข้างานก่อนนะครับ ตอนนี้นะก็ได้ทำการออกไปจากจุดลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็ ตอนที่ลงทะเบียนนี้ก็จะมี ให้มีการถอดแมสนะครับ แล้วก็ประทับเป็นตัวหมึกอย่างนี้นะฮะ มีจุดที่ให้บริการน้ำประปาด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยว เราไปดู ภายในบนสะพานกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นไงอะไรกันบ้างนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรง ทางขึ้นสะพานพระราม 9นะครับ เป็นสะพานคู่ขนานนะครับผม โดยเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ไม่ได้มีรถส่วนตัวมาอย่างผมนะครับ สามารถนั่งรถไฟฟ้านะครับ BTS นะฮะ มาลงได้2ที่นะก็คือสถานี ช่องนนทรีนะครับ หรือว่าจะเป็นสถานีตลาดพลูก็ได้นะครับ นั่งรถ BRT มานะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะ BRT นี่ก็ให้บริการฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะ สามารถนั่งมาที่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้านั่งมานะครับ ก็ให้มาลงที่สถานีพระราม 9 แล้วก็พอเสร็จปั๊บนะครับ เดินออกมานะฮะ เดินออกมาแล้วนะครับ ออกจากตรงตูแล้วเนี่ย เลี้ยวขวานะครับลงสะพานลอยนะฮะแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ จนถึงจุด สี่แยกนะฮะ พอถึงจุดสี่แยกแล้วปั๊บเนี่ยก็เดินทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเป็น สะพานลอยนะครับ พอเราเห็นสะพานลอยแล้วปั๊บเนี่ยเราก็ขึ้นนะครับ ขึ้นสะพานลอยนะฮะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อเข้าไปตรงจุดส่วนในส่วนของรถ shuttle bus นะครับ จะมีตรงนั้นนะฮะ ซึ่งผมก็บอกเลยนะครับว่าถ้าใครที่จะข้ามนะครับ ต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะว่า วันที่ผมมาเนี่ย ไม่มีเจ้าหน้าที่ในการให้บริการนะครับ ในส่วนของการป้องกันนะฮะก็ต้องถ้าเกิดเดินยังไงเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในส่วนของรถก็ด้วยนะครับ แนะนำให้ข้ามตอนที่ รถติดนะฮะขออัปเดตสักเล็กน้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ไม่อยากจะข้ามถนนตรงจุดนั้นนะครับ เพื่อนๆก็เดินมาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ถึงตรงจุด แยกนะฮะ แยกไฟแดงนะครับ พอเห็นสะพานลอยนี้แล้วนะฮะก็ให้เดินข้ามไปเลยนะครับ นี่นะฮะ เดินข้ามไปเรื่อยๆนะครับ ให้ข้ามแล้วไปลงฝั่งนู้นนะครับ นี่นะฮะ พอลงเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ไปทางจุดยูเทิร์นทางนู้นนะฮะ นะครับเดินเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ให้เดินล้อไปฝั่งนู้น นะแล้วก็เดินล้อไปเรื่อยๆนะครับ จะมีทางเข้าตรงจุดที่จอดรถใต้สะพานพระราม 9นะครับต้องไปทางนู้นนะครับเพราะว่าฝั่งอื่นไม่มีจุดเข้านะครับผมส่วนใครนะครับที่มีรถส่วนตัวนะครับ ก็ ทางงานนี้นะก็ได้มีการให้บริการที่จอดทั้งหมด4จุดด้วยกันนะครับซึ่ง4จุดตรงนี้นั้นก็จะมีจุดที่1นะครับ เป็นจุด ซอยลาดอุทิศ1นะครับมีรถให้บริการนะฮะ มาถึงจุดลงทะเบียนนะครับขึ้นงานนี้นะ แล้วก็จุดที่2นะครับเป็นจุดกลับรถใต้สะพานพระราม 9นะครับที่ผมมานั่นเองนะฮะจุดที่3นะครับเป็นจุดในส่วนของ ใต้ทางด่วนบางโคร่นะครับและจุดที่4นะครับจะเป็นในส่วนของตรงจุดโลตัสพระราม 3นะครับ ใครอยู่จุดไหนนะฮะสามารถเอารถไปจอดไว้เลยนะครับจะมีรถ shuttle bus ให้บริการอยู่ นะฮะ ขอเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือสำหรับใครที่จะเดินมานะจาก BRT นะครับมาตรงจุด ที่ขึ้น shuttle bus นะฮะ ระยะทางจะอยู่ที่ประมาณ800 เมตรนะครับ ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็ จากตรงจุดลงทะเบียนนี้นะครับที่ผมเดินนี่นะ คือไปตรงสุดตรงนู้นนะครับตรงจุดเขาจัดงานเนี่ยก็จะ ระยะทางอยู่ที่800 เมตรนะครับแต่เดินเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอกครับเดินเรื่อยๆเอานะ แล้วก็จุดนี้เนี่ยผมมีให้บริการเป็นรถกอล์ฟไปนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ผมขอเสริมนิดนึงนะครับในส่วนของ จุดที่ให้บริการจุดจอดรถนะครับ จุดตรงนี้เนี่ย จะให้บริการตั้งแต่ 4 โมงนะครับถึง 2 ทุ่มครึ่งนะ ถึงแค่ตรงนี้นะครับ ถ้า ขายรถมาก็ต้องอยู่เวลาดีๆนะครับแล้วก็รีบเอารถออกให้ทันเวลาด้วยนะครับ แล้วก็ที่นะครับก็จะมี6ไฮไลท์ที่น่าสนใจสำหรับในงานนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่ง6อย่างนี้นั่นก็คืออย่างที่1นะครับ จะเป็นในส่วนของการสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเสาสะพานคู่พระราม 9นะครับจุดที่2นะ ก็เป็นกิจกรรมถ่ายภาพ 360 องศาบนสะพานคู่ขนานของสะพานพระราม 9นะครับ แล้วก็อันที่3นะเป็นกิจกรรมคล้องกุญแจคล้องใจคู่รักนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีงานอยู่ข้างบนนี้นะตรงจุดตรงนู้นนะครับ นี่อันนี้นะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีการเปิดไฟแล้วนะครับผม ไฮไลท์ที่4นะครับก็จะเป็นกิจกรรม street show นะซึ่งจะเป็นการ แสดงต่างๆของหลังแก๊งตัวตลกต่างๆนะครับที่อยู่จุดนั้นนะฮะ กิจกรรมที่5นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม ที่มีกับการขายพวกของกินต่างๆที่มีอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่6นี้จะเป็นกิจกรรมฟังดนตรีจากศิลปินนะ ที่จะมา บรรเลงเพลงอยู่ที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ คนก็ ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ มีทั้งคนขึ้นแล้วก็คนลงนะครับ ไปตรงเชิงสะพานนะพาทุกคนนะครับ มาชมบรรยากาศสะพานคู่ขนานที่จะเปิดให้บริการกันในเร็วๆนี้ด้วยเองนะครับ นี่นะฮะ ดูนะครับ ตรงนู้นนะก็จะเป็นจุดที่เราขึ้นมานะครับ จุดทาง ต้นสะพานนะครับ ต้นสะพานทางขึ้นมานะ คนก็ค่อนข้างคึกคักเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะ ตอนที่ผมอยู่นี่ก็เป็นเวลา 6:45 น.นะครับหรือว่า 18:45 น.นั่นเองนะ ข้างๆก็รถติดนะรถเยอะนะครับ <laughs> ไปกันต่อนะ จากที่ดูนี่รู้สึกว่าตัวสะพานใหม่นี่นะก็ จะ วิ่งตัดนะตัดจากของสะพานพระราม 9เดิมนะครับนี่นะ ตัดจากของสะพานพระราม 9เดิม คอมไปแล้วก็ฝั่งซ้ายของ สะพานพระราม 9เดิมเลยนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ธนาคารกสิกรนะ ย้ำกันอีกรอบนึงนะครับว่างานนี้นะฮะมีตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 18 กุมภาพันธ์ นะครับแล้วก็มีอีกทีนะครับวันที่ 23 24 และ 25 กุมภาพันธ์นะครับมีอีกครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วก็ เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับที่สะพานแห่งนี้นะครับก็ได้มีกิจกรรม คู่รักด้วยนะครับมีการจดทะเบียนสมรสกันที่ด้วยนะฮะเมื่อวันที่ 14 นะฮะซึ่งก็ ขอแสดงความยินดีกับทุกคู่รักที่มาจดทะเบียนกันที่ด้วยนะครับ จริงๆที่ผมจำได้นะผมจำได้ว่า สะพานพระราม 9เนี่ยคู่ขนานเนี่ยนะ มีรถให้บริการด้วยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า วันนี้เขาไม่ได้ให้บริการหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่เห็นเลยนะ แต่จริงอ่ะ มีให้บริการนะครับ นี่นะนี่จะเป็นบรรยากาศนะครับ ใครที่มีโอกาสก็ ไม่ควรพลาดนะครับแนะนำให้มาสักครั้งหนึ่งนะเพราะว่า โอกาสนี้มีไม่บ่อยนะ นี่ก็จะเกิดมันก็เป็นการจัดกิจกรรม ก่อนที่จะมีการเปิดใช้งานจริงด้วยนะครับซึ่งผมบอกเลยนะว่า ถ้าเกิดมีการเปิดใช้งานเมื่อไหร่นะ ก็ น่าจะไม่ได้ขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ โอ้ไฟสวยอะ จุดไฮไลท์ของงานนะครับจะอยู่ตรงที่การส่องไฟตรงข้างหน้านี้นะ นี่นะ ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เริ่มสุกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ดูนะเป็นสะพาน ภูมิพลนะครับสะพานแขวนนะ อันนู้นนะครับ ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่อ่ะโอ้ยลมดีแฮะเฮ้ยลมใช้ได้เลย ตอนขึ้นเนี่ยนะหนักหน่อยเดี๋ยวตอนลงมันน่าจะสบายเนี่ยแหละเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้แรงในการเดินขึ้นเยอะนะฮะไม่ค่อยได้ใช้แรงในการ เยอะๆนะครับแต่ว่าตอนขึ้นนี่ใช้แรงเยอะนิดนึงนะ ก็อาจจะมี เสียบ้างนิดนึงนะครับก็ดีนะเดินออกกำลังกายไปในตัวนะครับ แต่ว่ามาตอนนี้เนี่ยข้อดีคือ ไม่ร้อนนะอากาศดีและลมแรงด้วย ลมใช้ได้อุ้ย นู่น ในกล้องเห็นแน่ๆ คือที่ผมเห็นดูตอนเนี้ยนะ ตรงจุดที่มีการจัดงานเนี่ย คนค่อนข้างเยอะนะ เยอะเลยอ่ะ ส่วนใหญ่ที่มานะครับก็มีหลากหลายแบบนะมีทั้งเป็นคู่รักนะครับไปมาเป็นครอบครัวนะ ก็มีนะครับ มีกันหลากหลายนะ ก็พามาชมบรรยากาศกันนะ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาเที่ยวที่ได้นะครับ โดยจะมีกันตั้งแต่วันที่ 14 15 16 17 18 กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็มีทีนึงนะครับก็คือ 23 24 และ 25 กุมภาพันธ์นะครับถือว่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านั่นเองนะ ใครที่มีโอกาสนะครับ มาเที่ยวกันนะสักครั้งหนึ่งนะครับ ของนี้ไม่มีเห็นบ่อยๆนะ มาต่อกันนะฮะ อุ้ยลมดีว่ะเฮ้ย ลมดีนะเอาจริงมันเย็นมากเย็นสบายแต่ตอนที่ขึ้นมาอยู่นะคือมาอยู่บนสะพานแล้วนะครับคือ เย็นมากนะ ลมเย็นสบายไม่ร้อนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะ โอเค เนี่ย สะพานฝั่งขวามือของเรานี่นะครับก็เป็นสะพานพระราม 9ดั้งเดิมนะที่อยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ก็ที่เรากำลังเดินอยู่นี่นะครับก็จะเป็นสะพานคู่ขนานพระราม 9นะที่ทำใหม่ขึ้นมานะครับ ผมไม่รู้นะว่า อนาคตเนี่ย ไฟเนี่ยจะเปิดที่ตลอดเปล่านะครับ ก็ต้องดูกันไปนะ ไฟตรง สะพานก็ไฟมีการเปลี่ยนสีเฟดไปเรื่อยๆนะ คนที่มานี่ก็มีต่างชาติมาเดินชมในงานด้วยนะ ตรงนู้นนะครับเขาไม่ได้เปิดให้เราเดินไปฝั่งนู้นนะเขาจะให้เราเดินไปแค่ เลนฝั่งนี้นะครับคือถนนทางนี้นะฝั่งนู้นเขายังไม่ได้ให้ไปนะครับเข้าไปฝั่งนู้นนะ นะฮะ ตอนนี้นะเราก็ มาถึงตรงจุด สะพานขึงแล้วนะครับมีทั้งหมดอยู่2จุดด้วยกันนะฮะ ไฟเฟดไปเรื่อยสวยอะ เอาจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าตอนแรกผมก็คิดอยู่นะว่าเอ๊ะจะมาไม่มาดีอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าในกันนะ มาสักครั้งหนึ่งนะ นะ สวย สวยจริงผมบอกเลยนะว่า ถ้าใครมีโอกาสนะ อยากให้มานะครับ มาสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า โอกาสอย่างนี้ มีไม่บ่อยนะ โอ้โหสวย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  นี่นะนี่ก็ เป็นทางที่ เราเดินมาเมื่อกี้นี้นะครับเราเดินทางนู้นนะคนกำลังมาเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยมาที่ชมสะพานนะครับ เป็นสะพานขึงนะครับ ลมดีนะ ไม่ร้อนฝนไม่ตกด้วยจริงๆอ่ะ มีตกมานะช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับตกไม่นานนะตอนแรกผมนึกว่าจะตกนานด้วยนะถ้าตกนานนี่เรียบร้อยเลยนะ แต่ว่าโชคดีมากนะครับที่ ตอนคืนไม่ได้ตกนะ เห็นปะ คนส่วนมากนี่นะก็มีการมา ถ่ายรูปกันนะเช็คอินกันค่อนข้างเยอะนะครับ มีรถพยาบาลให้บริการด้วยนะ แล้วก็ ข้างบนนี้นะครับมีเป็นห้องน้ำให้บริการด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะ นี่นะมีอยู่2จุดนะครับเป็นห้องน้ำให้บริการนะ ซึ่งดีนะครับ รู้สึกว่าจะมีรถสุขาเคลื่อนที่เนี่ยอยู่ทั้งหมด3คันนะ นี่นะฮะ ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นโซนของกินนะครับแล้วก็ดนตรีนะฮะ นี่นะครับ ของกินก็จะมีอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะคนก็รอต่อแถวซื้อกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับดูสักหน่อยดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะเอาฝั่งนี้ก่อนนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ขนมปังนะ เป็นฟองดูนะ นี่นะครับ ฟองดูนะฮะร้านต่อมานี่ก็จะเป็น ราเมนนะฮะ ขายเป็น9 บาทนะแล้วก็ใกล้กันนี้จะเป็น ลูกชิ้นยืนกินนะครับ ยืนกินนะ แล้วก็อันนี้เป็นบาร์กริลนะครับบาร์บีคิวนะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะขายเป็น น้ำปั่นนะครับเป็นพวกนมสดปั่นทั้งหลายนะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น หมูย่างนะครับ หมูย่างนะฮะ นี่ครับ อันนี้นะก็จะเป็น พิซซ่านะครับ พิซซ่าก็มีขายนะฮะ อาหารมีค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ
มีไปสายไหน
นี่นะพิซซ่านะ มาต่อกันอีกด้านนึงดีกว่านะครับอีกด้านนึงก็จะเป็นขายกับพวกฮอทดอกซีอุยนะแล้วก็มีขายเป็นน้ำด้วยนะครับน้ำเปล่านะ นี่นะครับ เป็นซีอุยฮอทดอกนะ นี่นะครับ เป็นชีสย่างก็มีนะพื้นที่นะฮะอันนี้ก็จะเป็น ทาโกยากินะครับ
เดินไปให้สุด
เอามาต่อนะต่อไปอันนี้ก็จะเป็น น้ำพวกกาแฟนะ ชากาแฟต่างๆนะครับก็มีตรงนี้นะเป็น พื้นที่นะครับ ไอติมนะครับ นี่นะอันนี้เป็นไอติมนะครับ
กินไอติมดีไหมเนี่ย
นี่นะนี่เป็นไอติมนะฮะ นี่นะก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดกุญแจคล้องรักนะครับซึ่งแต่ละคู่รักนะก็มีการนำมากุญแจนะครับมาคล้องตามจุดนี้ด้วยนะครับ นี่นะ มีการคล้องนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดร่วมกิจกรรมนะครับ นี่นะกิจกรรมนี้เลย เสร็จแล้วปั๊บก็จะได้เป็นแฟ้มนะแฟ้มจะมีเป็นแฟ้มนะครับแล้วก็เป็นหน้ากากนะอย่างเช่นนี้นะครับ ใครสนใจก็มาร่วมเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับ กติกาไม่ยากเลยนะครับเป็นการแจกแฟ้มนะฮะลายของ นี่นะครับ นี่นะอันนี้ก็จะเป็น จุดป้ายเช็คอินในการถ่ายรูปนะฮะ ใครไหนที่มาก็สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นวงดนตรีนะครับที่เตรียมเล่นนะ คือ การเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ นะ ตอนนี้นะฮะเราก็ได้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง ธนบุรีนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งพระนครนะฮะ นะครับ ตึกกสิกรนะพระราม 9นะครับ ชมความสวยงามกันนะ นี่นะครับตรงนี้นี่เห็นเขาว่าเป็นจุดที่อยู่กลางสะพานนะครับ เพราะว่าตรงข้างหน้าตรงนี้เนี่ยเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ ตรงจุดนี้ที่คนจะค่อนข้างน้อยกว่าตรงเมื่อกี้ด้วยนะครับ มีไปนี่ขึงแล้วด้วย นี่นะ ข้างล่างตรงก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็นู้นนะครับ สะพาน ภูมิพลนะ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ตรง สะพานคู่ขนานลอยฟ้านะครับเป็นการชมวิว ตรงจุดที่อยู่ แม่น้ำเจ้าพระยานะ ไฟมีการเฟดไปเรื่อยมันก็สวยนะเอาจริงๆมองวิวตอนคืนก็ถือว่าโอเคนะ ก็อย่างผมบอกนะครับใครที่มีโอกาสมานะครับแนะนำว่าให้มานะเพราะว่าที่นี่เนี่ยคือ ไม่ได้มีโอกาสที่มากันบ่อยๆนะครับสักครั้งในชีวิตนะถ้ามีโอกาสนะครับหรือว่ามีเวลานะครับแนะนำให้มานะครับ ก็มีถึงวัน มีจริงๆมี2รอบนะหรือว่า2อาทิตย์นะครับนั่นคือ14ถึง18กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ มีอีกทีนึงนะครับวันที่13ถึง25กุมภาพันธ์ นะฮะ ใครที่สนใจก็มากันได้นะครับจะมีหลายวันนะวันที่ผมมานี่ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่16นะฮะวันหวยออก นะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะ บรรยากาศเย็นดีใช้ได้เลยอ่ะจริงๆนะตอนนี้นะผมส่งมาตอนนี้เนี่ยคือ ลมเย็นไม่ร้อนสบายมากนะชิลๆมากเลยจริงๆนะ ตอนนู้นก็จะเป็นทางที่ไป ทางฝั่ง ธนนะครับแต่ว่าถ้าเดินไปนะเราเดินลงไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีการกั้นนะ เอารั้วมากั้นไว้นะครับซึ่งเราไม่สามารถเดินไปถึงได้นะครับเราต้องไปลงไปแล้วขึ้นมาเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ พาทุกคนมาดูกันนะครับ จุดนี้เนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับซึ่งใครอยากมาถ่ายรูปเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ว่า แนะนำให้มาถ่ายนะครับเพราะว่า คนส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกันนะฮะก็คือจุดที่ว่าเราเดินกันมาจากตรงนู้นเลยนะครับไม่ได้ข้ามไปฝั่งนี้นะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคนยังไม่รู้รุ่นหรือเปล่านะครับว่าตรงนี้ ถ่ายได้นะอันนี้เราไม่รู้นะครับว่ายังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้ ยังโล่งนะถ้าใครมาก็ยังมากันได้นะครับยังมีก็ถ้าเป็นรวมในครั้งนี้เนี่ยก็ มีเวลาเสาร์และวันอาทิตย์นะสำหรับอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับมาแต่ผมคิดว่านะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนน่าจะเยอะเอาจริง คนเยอะแน่ๆนะ แต่เอาจริงอ่ะผมว่า คือ บรรยากาศมันได้โอเคเลยอ่ะ นะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวนะก็ สักหน่อยนะ นี่นะ จุดที่ว่านั่นนะแล้วก็แชร์ โอเคครับก็ตอนนี้เป็นเวลา 19:51 น.นะครับหรือว่า 1 ทุ่ม 51 น.แล้วนะครับก็ น่าจะได้เวลากลับแล้วนะ เพราะว่า ถ้าเกิดกลับดึกมากเดี๋ยวจะไม่มีรถนะครับเพราะว่า ตัวรถ shuttle bus เนี่ย หรือว่ารถที่ให้บริการส่งถึงจุดที่จอดรถเนี่ยจะมีถึงแค่เวลา 21 นาฬิกานะครับซึ่งเราน่าจะต้องไปก่อนนะ โอเค ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถมา เที่ยวกันได้นะฮะ ยังมีอีก หลายวันนะมาเที่ยวกันนะครับ เกาะที่คู่ขนานสะพานพระราม 9แห่งนี้จะเปิดให้บริการนะครับสายถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปคอนเทนต์ทั้งหลายนะเช็คอินนะครับ คนมานะหรือว่ามาเป็นคู่รักนะครับ มาสวีทที่นี่กันก็ดีนะครับ กับงาน Luck Lock Love นะครับ รักล้นสะพานณสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9แห่งนี้นะครับผมใครมาก็มากันได้นะมีทั้งของกินนะครับฟังเพลง ชมแสงสีต่างๆนะครับงานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับฟรีตลอดนะ โอเคยังไง คลิปที่ผมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในพาร์ทคลิปใหม่ที่จะนำลงช่องนั่นเอง นะครับโอเคไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี